สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันพฤหัสที่ 7 กันยายน 2566 นะครับตลาดในวันนี้ถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วดัชนีปิดที่ 1,550.36 จุดนะครับ เพิ่มขึ้น 1.58 จุดคิดเป็น 0.10% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 39,037.87 ล้านบาทนะเรียกว่าภาพรวมๆหลักๆนักลงทุนยังคงชะลอลงทุนนะเรียกว่ารอปัจจัยบวกใหม่ๆเข้ามาหนุนทำเรียกว่าหนุนทำให้แบบว่าแหม ขาดปัจจัยบวกนะพูดง่ายๆนะที่ปัจจัยลบก็ยังไม่มีอะไรเข้ามาในจุดนี้นะครับแต่ก็พบแรงเก็งกำไรนะครับเข้ามาในหุ้นขนาดกลางและขนาดเล็กหลายๆตัวส่วนใหญ่ก็เป็นการเก็งกำไรระยะสั้นกันตรงจุดนี้นะเดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรพัฒน์นะครับวรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินจำกัดมหาชนหรือว่า KCS จะมาสรุปภาพรวมวันนี้นะครับรวมถึงแนวโน้มนะครับในวันพรุ่งนี้ว่าจะเป็นอย่างไรสักครู่ครับ คุณกรพัฒน์น่าจะติดภารกิจนะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อสายถึงคุณวรุษรุ่งขำนะผู้อำนวยการนักวิเคราะห์นะครับบริษัท YLG นะครับมาดูซิว่านะ TFEX เป็นยังไงวันนี้สักครู่ครับ สวัสดีครับคุณวรุษครับ ฮัลโหล สวัสดีครับคุณวรุษครับ
สวัสดีครับพี่ประสิทธิ์ครับ
ครับผมฮะนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้ภาพรวมของตลาดหุ้นค่อนข้าง ซบเซานะได้ว่าซื้อขายไม่ถึง 40,000 ล้านบาทวันนี้ในส่วนของ TFEX เองบรรยากาศการซื้อขายเป็นอย่างไรครับคุณวรุษครับ
ครับ ก็วันนี้ SET 50 Index Future นะครับ ดัชนีเนี่ยมีลักษณะของการแกว่งตัวในกรอบแคบครับ แต่โดยภาพรวมของดัชนีเนี่ย ดัชนียังมีลักษณะของการเคลื่อนไหวในแดนบวก สอดคล้องกับทิศทางในฝั่งของตัวตลาดหุ้นนะครับ อย่างไรก็ตามต้องบอกว่า นักลงทุนเนี่ยยังเพิ่มความระมัดระวังในส่วนของการไล่ซื้อหรือการดันดัชนีขึ้นนะครับ เนื่องจากยังมีความวิตกกังวลต่อแนวโน้มภาวะเศรษฐกิจโลกที่อาจจะชะลอตัวลง ขณะที่ ทิศทางตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่มีสัญญาณออกมาดีกว่าหลายๆประเทศนะครับ ก็ยังทำให้นักลงทุนกังวลว่าเฟดเองเนี่ยอาจจะมีการเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อ อย่างไรก็ตามนะครับ ต้องบอกว่าหุ้นไทยเนี่ย ได้รับแรงหนุนจากทิศทางราคาน้ำมันดิบที่มีการปรับตัวขึ้นมานะครับ ก็เลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ดันในส่วนของหุ้นกลุ่มพลังงาน ให้มีสัญญาณของการเคลื่อนไหวในแดนบวก เราจะเห็นว่าปตท.สผ.ปรับตัวขึ้นต่อเนื่องนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยปตท. GC ก็เคลื่อนไหวในแดนบวกด้วยนะครับ ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็เลยทำให้ดัชนียังสามารถเคลื่อนไหวหรือมีการแกว่งตัวในแดนบวกได้ครับ อย่างไรก็ตามต้องบอกว่าดัชนีบวกได้ไม่ไกล ส่วนหนึ่งก็ได้รับแรงกดดันจากตัวเดลต้านะครับ ที่มีการปรับตัวลดลง ขณะที่วันนี้เนี่ยหุ้นกลุ่มธนาคารก็ถูกขายทำกำไรสลับกลับลงมานะครับ หลังจากก่อนหน้านี้ตัวหุ้นกลุ่มธนาคารเนี่ยมีการขยับแล้วก็มีการปรับตัวขึ้น อย่างไรก็ตามในระยะสั้นครับ
อืม
คิดว่าดัชนีน่าจะเป็นลักษณะของการแกว่งตัวอยู่ในกรอบเช่นเดิม ทั้งนี้เนี่ย นักลงทุนรอดูการแถลงนโยบายของรัฐบาลของไทยนะครับ ในช่วงวันที่ 11-12 กันยายน ก็คือช่วงต้นสัปดาห์หน้า
ครับผม
ว่าจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่สามารถทำได้จริงไหม แล้วก็มาตรการดังกล่าวเนี่ยจะ ส่งผลต่อ หุ้น ในเชิงบวกหรือในเชิงลบกันแน่นะครับ เพราะว่ามาตรการบางมาตรการ อย่างเช่นการลดราคาน้ำมันดิบ หรือการปรับลดค่าไฟ ก็อาจจะกระทบต่อหุ้นโรงไฟฟ้าหรือหุ้นกลุ่มพลังงาน ต้องดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย รัฐบาลจะมีการเคาะในส่วนของมาตรการอย่างไรออกมา แล้วจะเป็นบวกหรือเป็นลบกับเศรษฐกิจ หรือจะเป็นบวกเป็นลบกับหุ้นตัวใดตัวหนึ่งหรือเปล่านะครับ ประเด็นดังกล่าวก็เลยยังคงทำให้นักลงทุนเนี่ยเหมือนรอดูสถานการณ์ แล้วก็รอดูความชัดเจนจากนโยบายทางด้านเศรษฐกิจของภาครัฐอีกครั้งนึงครับ
ครับผมนะในเมื่อระหว่างการรอนโยบายรัฐบาลในส่วนของ TFEX เองนะกลยุทธ์ในการที่จะเล่น TFEX ในช่วงที่ว่ารอนโยบายรัฐบาลนี่ต้องเล่นแบบสไตล์ไหนใช้สูตรไหนครับทีนี้ครับ
ตอนนี้เรามองตลาดไปทิศทาง sideway หรือเป็นการแกว่งตัวออกด้านข้างนะครับ ก็อาจจะรอจังหวะที่ดัชนีอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาครับ แนะนำเปิดสถานะ long หรือเข้าซื้อให้แนวรับ 939 926 เป็นจุดพิจารณาในการเข้าเปิด long นะครับ Stop loss หรือตัดขาดทุนถ้าหลุดแนวรับ 926 นะครับ ระยะสั้นเลยให้ทยอยลด long position ลง หรือปิดสถานะซื้อถ้าไม่ผ่านแนวต้าน 955 ถึง 967 นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยอาจจับตาดู ทิศทาง fund flow หรือเม็ดเงินของนักลงทุนต่างชาติ ว่าจะขายสุทธิเบาลงหรือเปล่านะครับ ถ้ามีการขายสุทธิเบาลง ก็มองว่าปัจจัยดังกล่าวเนี่ยอาจจะกลับมาเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ดัชนีมีการ rebound หรือมีการฟื้นตัวขึ้นในช่วงสั้นได้นะครับ แต่ว่าถ้า fund flow หรือเม็ดเงินของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยยังมีลักษณะของการขายสุทธิในระดับที่ค่อนข้างสูงอยู่ ทั้งนี้ก็อาจจะทำให้ดัชนีขยับขึ้นได้ในระดับจำกัด แล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังในส่วนของแรงขายทำกำไรในช่วงสั้นสลับกลับลงมาด้วยครับ
ครับผมนะรายการกล้วยหอมกับกูรูนี้ต้องขอขอบคุณคุณวรุษมากนะครับที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองคุณวรุษรุ่งขำนะนักวิเคราะห์นะจากค่าย YLG ผมเชื่อว่าในส่วนของคนที่เล่น TFEX นะครับได้มุมมองกันไปแล้วนะคงจะใช้ข้อมูลที่คุณวรุษนี่ feed ไปให้นะในการพิจารณาในการตัดสินใจในการจับจังหวะนะครับในการเทรดในส่วนของ TFEX นะครับมาในช่วงของ 4 หุ้นสุดสวิงกันบ้างโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE เองมีการเกาะติดหน้ากระดานนะครับมีหุ้นหลายๆตัวมีความน่าสนใจนะครับมีเริ่มจากตัวแรกคือของว่านะครับหรือว่า WHA นะวันนี้ราคาหุ้นปิดที่5บาท30สตางค์เพิ่มขึ้น20สตางค์คิดเป็น 3.92% และตัวที่2นะครับโรจนะนะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่6บาท90สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น50สตางค์คิดเป็น 7.81% และตัวที่3นะครับ FN Outlet นะครับวันนี้ราคาปิดที่1บาท87ตังค์นะเพิ่มขึ้น19สตางค์คิดเป็น 11.31% และตัวที่4นะครับหุ้นคูหรือว่า KOOL นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่53ตังค์นะเพิ่มขึ้น7สตางค์คิดเป็น 15.20.22% นะครับนี่คือ4หุ้นสุดสวิงในวันนี้ถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะเข้าไปเล่นนะครับเข้าไปเก็งกำไรในวันพรุ่งนี้อย่าลืมศึกษาทำการบ้านนะครับดูเรื่องของกราฟดูเทคนิคดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยนะครับเพื่อจะใช้ข้อมูลเหล่านี้มาตัดสินใจในการซื้อขาย4หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้ มาในเจ้าของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนะครับนักวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับบริษัทหลักทรัพย์ดิบริเตอร์จำกัดวันนี้แนะนำมา2ตัวนะครับตัวแรกคือตัวของ AOT นะครับรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า trading ระยะสั้นนะครับให้แนวรับที่71บาท50สตางค์ส่วนแนวรับไปที่70บาทสำหรับแนวต้านของ AOT อยู่ที่73บาท25สตางค์นะครับแนวต้านไปที่75บาทวันนี้ราคาหุ้นของ AOT ปิดที่ 71 บาท 75 สตางค์ราคาไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ส่วนแซบ2ที่คุณอภิวัตแนะนำนั่นคือตัวของบ้านปูนะครับ รูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัตบอกว่า เด้งกลับในรอบสั้นนะครับ ให้แนวรับที่ 8 บาท แนวรับไปที่ 7 บาท 60 ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 8 บาท 60 นะครับ ถ้าเกิดว่าผ่านไปได้เจอกันต้านหน้าที่ 9 บาท 10 สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของบ้านปูนะครับปิดที่ 8 บาท 45 สตางค์นะเพิ่มขึ้น 5 สตางค์คิดเป็น 0.60%นะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ ยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของสำนักข่าว HOONINSIDE นะครับยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์กันเยอะๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังใหม่ๆนะครับ พบกันใหม่ในคราวหน้า สวัสดีครับผม